สวัสดีครับมาพบกับช่องทำได้ชัวร์แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาวัดกระแสของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หรือว่าวัดแอมป์นะครับ โดยเครื่องมือตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ แคมมิเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น UT204 พัทนะครับ ทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยครับรุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัด กระแสหรือวัดแอมป์ ทั้ง DC และ AC ให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดเครื่องนะครับมาที่เมนูนี้นะครับ60 แอมป์ แต่ถ้าจะเป็นอันนี้ ก็ได้นะครับแต่ความละเอียดอันนี้จะละเอียดกว่านะครับอันนี้600อันนี้60เราจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ60แอมป์ เราเปิดเครื่องมือมาเลยครับ นะครับอันนี้เป็น DC อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องปรับอะไรแล้วนะครับ เราสามารถ วัดได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้พัดลมนะครับพัดลม DC 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนี่ครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ให้ทำงาน นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวัดกันเลย วิธีวัดนะครับเราเปิดเครื่อง แล้วนะครับ สายจะมี2เส้นนะครับ เราต้องแยกสายออกจากกันนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะวัดไม่ได้นะครับเนี่ย มันจะไม่ขึ้น อันนี้ นะครับ เราต้องแยกเป็น2เส้นนะครับ แล้วเราก็ คีบเส้นไหนเส้นหนึ่งนะครับ เส้นไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นบวกก่อนเลยนะครับ นี่ครับ นะครับอันนี้กินไฟ 1.40442 แอมป์นะครับ คือการกินไฟนะครับ อันนี้ผมเอานะครับ กด zero แล้วก็งับใหม่นะครับ นี่มาแล้ว นี่ครับ นี่คือการวัดการกินไฟของเครื่องใช้นะครับอันนี้เป็น DC นะครับ คือเราสามารถ ทำได้ทุกอย่างครับถ้าเป็นหม้อหุงข้าว DC หรืออะไรเงี้ยเราก็ทำได้เหมือนกันครับ ทุกอย่างดวงไฟก็วัดได้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าอุปกรณ์อันนี้กินไฟเท่าไรอะไรเงี้ยครับ มาเรามาดูอุปกรณ์ที่เป็น AC นะครับคือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราเองนะครับไฟ 220 โวลต์นะครับ ได้ทุกอย่างนะครับหม้อข้าว พัดลมโทรทัศน์ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรา มาเปิดเครื่องกันเลยนี่ครับ แล้วก็เปิดมา เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับนี่ เปิดมาที่ 60 แอมป์นะครับ แล้วอันนี้เป็น DC อยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เราต้องกดเปลี่ยนเป็น AC นะครับ นี่ กดเปลี่ยนเป็น AC ได้แล้วนะครับแล้วก็เตรียมมาวัดเลยเดี๋ยว ผมเปิดพัดลมก่อนนะครับ เปิดพัดลมละ แล้วก็ เนี่ยครับ อันนี้เป็นปลั๊กพัดลมนะครับ คือเราก็ต้องแยกเป็น2สายเหมือน DC เหมือนกันนะครับ นี่ครับผมอันนี้ผมเป็นปลั๊กพ่วงนะครับแล้วผมก็แยกสายไว้ ถ้าแยกตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับอันนี้ผมแยกสายไว้เลยเอาไว้ตรวจสอบ แบบนี้นะครับ คราวนี้ผม เนี่ยครับเปิดไปที่60 แอมป์เป็น AC แล้วผมก็คีบไปเลยครับนี่ นะครับ 0.19 แอมป์นะครับ พัดลมตัวนี้กินไฟ 0.19 แอมป์ นะครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะคีบใหม่นะครับ นี่ 0.18 0.19 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เร่ง พัดลมนะครับ เป็นเกียร์3นี่ครับมันก็จะกินเพิ่มขึ้นนะครับ ผมเปิดเป็นเกียร์1นะครับ จะน้อยลงนะครับ ก็ถ้าหม้อหุงข้าวเราอยากรู้ว่ากินไฟ เยอะไหมก็ทำเหมือนกันได้เลยนะครับหม้อหุงข้าวก็กินหลายแอมป์นะครับผมว่าน่าจะประมาณ 4-5 แอมป์ หม้อหุงข้าวขนาด1 ลิตรนะครับ วิธีการเช็ค อุปกรณ์ไฟฟ้าว่ากินกระแสมากกินกระแสน้อยกินไฟมากกินไฟน้อยนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับที่ผมแนะนำไปนะครับง่ายๆทั้งไฟ AC และ DC นะครับ แต่เครื่องนะครับ เครื่องบางรุ่นก็จะได้แค่ AC นะครับ เราต้องดูนะครับ ถ้าจะซื้อก็เอาให้ได้ทั้ง AC DC ไปเลยนะครับ ทีเดียวจะได้จบไปเลย โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆช่วยกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับผม ผิดพลาดประการใดแนะนำผมได้นะครับ ขอบคุณครับ